ผมเจอไฟล์เสียงไฟล์หนึ่งในโฟลเดอร์โทรศัพท์ ชื่อไฟล์เขียนไว้ว่า อย่าฟังจนจบ ผมแน่ใจว่าไม่เคยโหลด แต่วันที่สร้างไฟล์คือวันนี้ เวลาคืออีก3 ชั่วโมงข้างหน้า ผมลังเลอยู่พักหนึ่งก่อนจะกดเล่น ช่วงแรกมีแต่ความเงียบยาวนานจนผมคิดว่าไฟล์เสีย แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เป็นเสียงของผมเอง แต่ช้ากว่า ต่ำกว่า เหมือนคนที่พูดโดยไม่ต้องใช้ปอด ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ แปลว่าคุณยังไม่ถึงเวลา ผมขมวดคิ้ว หัวใจเริ่มเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว เสียงนั้นเล่าต่อ ไฟล์นี้จะบันทึกเสียงของคุณในช่วงสุดท้าย ก่อนที่คุณจะไม่เหลืออะไรให้บันทึก ผมกดหยุด ไฟล์ไม่หยุด ผมปิดหน้าจอ เสียงยังดังอยู่ในหัว อย่ากลัว คุณฟังมาแล้วครึ่งหนึ่ง ผมเริ่มหายใจถี่ รู้สึกเหมือนอากาศในห้องน้อยลง ผนังดูใกล้เข้ามา เหมือนห้องกำลังหดตัว เสียงนั้นเริ่มมีลมหายใจแทรก ชัดเจน ใกล้มาก ตอนนี้เสียงที่คุณได้ยินไม่ได้มาจากไฟล์แล้ว ผมลุกขึ้น แต่ขาไม่มีแรง เหมือนร่างกายไม่ใช่ของผมอีกต่อไป โทรศัพท์สั่น หน้าจอขึ้นข้อความอัตโนมัติกำลังบันทึกเสียง ผมไม่เคยกดอัด เสียงในไฟล์เริ่มพูดประโยคที่ผมคิดก่อนที่ผมจะคิดเสร็จ ทุกความกลัว ทุกความทรงจำที่ผมไม่อยากนึกถึง มันพูดแทนผมหมด ถ้าคุณจำคืนแรกที่คุณอยากหายไปได้ไหม น้ำตาผมไหลโดยไม่รู้ตัว เพราะมันพูดถูก มันรู้ทุกอย่าง ถ้าฟังต่อ คุณจะไม่ต้องรู้สึกแบบนี้อีก ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเป็นคุณ เสียงค่อยๆช้าลง เหมือนกำลังรอคำตอบ แบตโทรศัพท์ลดลงอย่างรวดเร็ว เปอร์เซ็นต์สุดท้ายกระพริบ เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้น อ่อนโยนจนน่ากลัว อย่าฟังจนจบ ถ้าคุณยังอยากเป็นคนที่กำลังฟังอยู่ ไฟล์เล่นต่อเองทั้งที่หน้าจอดับไปแล้ว ผมพยายามกรีดร้อง แต่เสียงที่ออกมาถูกบันทึกไว้หมดแล้ว และเมื่อไฟล์จบลง การบันทึกก็หยุด ตั้งแต่นั้นผมยังมีร่างกาย ยังเดิน ยังพูด แต่ทุกครั้งที่ผมเงียบ ผมได้ยินเสียงตัวเองดังอยู่ในไฟล์นั้น รอให้ใครสักคนกดฟังต่อจากผม